วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราขอเชิญพี่น้องสายชิม แชะช็อป มาเยือนแปดริ้ว เมืองน่ารักที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ตลาดเก่า และวิถีชุมชนริมแม่น้ำ เริ่มต้นที่ตลาดบ้านใหม่ หนึ่งร้อย ปี เดินเล่นท่ามกลางตึกไม้โบราณ กลิ่นหอมของขนมหวาน และอาหารพื้นบ้าน ชวนให้หยุดชิมในทุกๆก้าว ต่อกันที่สวนลุงแดงมะพร้าวน้ำหอม คาเฟ่มะพร้าวน้ำหอมเกรดพรีเมียม มาตรฐาน จี เอ พี ท่ามกลางธรรมชาติของสวนมะพร้าว จิบกาแฟ ดื่มน้ำมะพร้าว และผลิตภัณฑ์แปรรูปมะพร้าวหลากหลายรูปแบบ จะนั่งชิลๆริมคลอง หรือจะพายเรือเล่นก็ได้ แวะตลาดน้ำบางคล้า นั่งเรือชมวิวแม่น้ำบางปะกง จิบกาแฟหอมๆ พร้อมชิมอาหารทั้งข้าวหวาน เลือกซื้อผักผลไม้สดๆจากสวน และสินค้าขึ้นชื่อมากมาย ต่อด้วยตลาดเก่าคลองสวน หนึ่งร้อย ปี แหล่งท่องเที่ยวที่จะทำให้คุณเข้าถึงวิถีชีวิตของชาวสองฝั่งคลอง เชื่อมสองจังหวัด เป็นตลาดหกแผ่นดิน สามวัฒนธรรม ชิมและช็อปอาหารอร่อยขึ้นชื่อมากมาย ปิดท้ายด้วยตลาดโบราณนครเนื่องเขต ตลาดริมคลอง แต่มีเสน่ห์ไม่แพ้กัน ลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณ หรือสายหวานต้องไม่พลาดขนมจากชุมชนเล็กๆแห่งนี้ ที่มีกลิ่นอายชุมชนริมน้ำที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งแห่ง มาแปดริ้วครั้งเดียวได้ทั้งชิม แชะ ช็อป ครบสูตรความอร่อย ความสุข และความทรงจำดีๆ รอให้คุณมาสัมผัส